ทุกคนครับมาดู Max อย่างเซียนกันครับ ก่อนหน้านี้เราก็เขียนสูตร Max ธรรมดากันได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ในคลิปนี้ทุกคนครับดูผลลัพธ์จากตรงนี้ครับ ผมคลิกลงไปแล้วเลือกเป็นคำว่า min หนึ่ง สอง สาม ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปผมคลิกตรงนี้เลือก Max ทุกคน หนึ่ง สอง สาม นั่นคือ Max อย่างเซียน EP หนึ่ง ในส่วนขั้นตอนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นทุกคนครับ ติดตามผมมาได้เลยครับ ทุกคนครับเริ่มต้นผมคลิกไปที่ อี หนึ่ง ครับ แล้วไปที่ Data Validation ตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้ผมก็คลิกเลือกเป็นคำว่า list ก็คือสร้างรายการ ซึ่งมีคำว่า max แล้วก็ใส่คอมมานะครับทุกคนก็ space ก็ได้ครับ แล้วก็ min โอเค drop down list นั่นเองทุกคนครับ ต่อไปผมเขียนสูตรธรรมดาก่อนทุกคนครับ if ถ้าเกิดว่าช่อง อี หนึ่ง มีค่าเท่ากับ max เราอยากได้สูตรอะไรครับ สูตร max นั่นเองทุกคนครับ สูตร max ของตรงนี้ใช่ไหมครับทุกคน และผมก็ปิดตรงนี้ไป นอกเหนือจากนั้นผมก็เป็น min แล้วกันใช่ไหมนี่คือสูตรเริ่มต้นของชีวิตถูกต้องไหมครับทุกคนครับ เรียบร้อยหลังจากนั้นผมก็น่าจะปิดวงเล็บ ปิดวงเล็บและ enter ลองเช็คดูสิครับตรงนี้ครับทุกคนครับ เอาละต่อไปผมต้องการอะไรครับ ให้เทสีใช่ไหมผมก็เลือกแถวๆนี้ถูกต้องไหมครับ แล้วไปที่ Home Conditional Formatting New Rule แล้วหลังจากนั้นผมคลิกเลือก Use a Formula ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เงื่อนไขของเราคืออะไรครับ เช็คดูสิครับว่า เอฟ หนึ่ง ตรงนี้ล็อกหมดเลย ล็อกเซลล์ เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับอะไรครับ ช่องแรกใช่ไหมช่องแรกของอะไรครับ คอลัมน์ B หรือเปล่าใช่ไหมก็คือ บี สอง ล็อกเฉพาะคอลัมน์แต่ row มีหลาย row เพราะฉะนั้นเครื่องหมาย dollar sign หน้าเลข สอง ผมน่าจะเอาออกทุกคนครับ อย่าลืมคำว่า Logic ตั้งข้อสังเกตมีเหตุมีผลครับ แล้วหลังจากนั้นผมคลิกไปที่ Format แล้วขอไปที่ Fill ขอเป็น Fill สีนี้แล้วกันทุกคนครับ ตอบโอเค เสร็จเรียบร้อยโอเคครับ สังเกตครับตอนนี้จุดเริ่มต้นของชีวิต ผมก็พอได้เรื่องเลยครับทุกคนครับ ประเด็นต่อไปคืออะไรครับ ถ้าเกิดว่าผมใส่ตรงนี้เป็นเลข สิบ ด้วยสมมุติว่าอ่านะ คราวนี้สิ่งที่ผมสนใจก็คือผมต้องการเอา Product เนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้ด้วยแบบนี้ทุกคนดูสิ เขียนสูตรยังไงดี เห็นไหมครับ แล้วแต่ logic แต่ตอนนี้สูตร Max แบบนี้ผมว่ามันไม่ออกแน่ ถึงเวลาที่เราจะเขียนโปรแกรมเพื่อเอา Product มาโชว์ใน เอฟ สอง แล้วทุกคนครับ แสดงว่า step ต่อไปผมน่าจะกด Escape แล้วไปที่ไหนทุกคนครับ อย่าลืมครับ File Save As แล้วเลือกตรงนี้เป็นคำว่า Excel Macro Enable Workbook และผมคลิกไปที่ Save หลังจากนั้นผมขอคลิกไปที่ Developer แล้วก็ Visual Basic ขอตรงนี้เป็นคำว่า Insert Module ผมอาจจะกางตรงนี้ออกสักนิดนึงก็ได้ทุกคนครับ เอาละครับ ต่อไปผมจะเขียนศัพท์เลย My Max ใช่ไหมครับทุกคน อ่าเป็น EP เท่าไหร่ตอนนี้ครับ EP หนึ่ง Enter ผมเริ่มต้นมีตัวแปรมารับค่าแล้วกันครับ ซึ่งอยู่ในช่องไหนทุกคนครับ เอฟ หนึ่ง แสดงว่า เอฟ หนึ่ง นั่นคือสูตรที่เราเขียนไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ dot value ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นตัวเลขที่เป็น max หรือ min ที่เราเลือกมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ต่อไปครับทุกคน ผมขอค่อยๆเขียนไปทีละ step แล้วกันเนาะ range อะไรต่อครับ เอฟ สอง เริ่มต้น เอฟ สอง ก็ต้องเคลียร์ไปก่อนแล้วกันเนาะ ผมขอเป็น clear content แล้วกัน ต่อไปครับ ผมต้องการวน loop แล้วครับทุกคนครับ for i เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ หนึ่ง to อะไรครับทุกคน to excel worksheet function อีกแล้วทุกคนครับ dot อะไรครับ dot count count ที่แปลว่านับเฉพาะตัวเลขก็ได้ครับ แล้วเปิดวงเล็บ range ใส่เข้าไปคอลัมน์ไหนตอนนี้ครับ ตัวเลขที่เราสนใจครับ คอลัมน์ B ใช่ไหมทุกคนตั้งข้อสังเกตซ้ายมือด้วยครับ อ่ะผมก็พิมพ์ให้เสร็จเรียบร้อย พิมพ์ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ enter ครับ แล้ว next i ผมก็ได้โครงของเขามาแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นผมขอเขียนแบบนี้แล้วกันทุกคนครับ cell cell อะไรเลยทุกคนครับ cell i i บวกอะไรทุกคนครับ บวก หนึ่ง แล้วก็อะไรต่อครับทุกคนคอมมาแล้วก็ สอง แสดงว่าเรากำลังพูดถึงอะไรครับ เริ่มต้นที่ หนึ่ง ก็คือ row ที่ หนึ่ง แต่ row ที่ หนึ่ง เป็นข้อความหัวตารางใช่ไหม ผมก็เลยบวก หนึ่ง ก็จะหมายถึง row ที่ สอง คอลัมน์ที่ สอง ก็คือ B ถ้าเราดูตามภาพใช่ไหมครับทุกคนครับ ต่อไปใส่คอมมาผมต้องการคอลัมน์ที่เท่าไหร่นะทุกคน คอลัมน์ที่ สอง แสดงว่าพอแล้ว ผมปิดวงเล็บครับ หลังจากนั้นผมจะสั่งให้เขาเลือกก่อน เอาละครับ ผมสั่งให้เขาเลือกนะ คราวนี้พอมาถึงตรงนี้เสร็จปั๊บ ผมอาจจะลองกดปุ่ม เอฟ แปด เพื่อลองทดสอบดูก่อนครับ เอฟ แปด ครั้งที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆทุกคนครับ สังเกตดูครับว่าตอนนี้เซลล์เขาเลือกไหมครับ สังเกตไหมครับ นี่คือประเด็นที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นความจริงเห็นไหมเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ select ไปเรื่อยๆ จนจบอะไรครับ ที่เขาได้จากตรงนี้นั่นเอง ผมคลิก reset หลังจากนั้นผมต้องการทำอะไรต่อทุกคน ประเด็นสำคัญคือเราต้องการเอาสิ่งที่เราเลือกเนี่ยครับ ไปตรวจสอบดูว่ามีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง หรือเปล่า เห็นไหม เอาใหม่นะ เราต้องการเอาสิ่งที่เราเลือกทีละ step เมื่อกี้ครับ พอเลือกปุ๊บก็ไปเช็คดูว่าเท่ากับ สิบ ไหม พอเลือกปุ๊บเช็คดูเท่ากับ สิบ ไหม เลือกปุ๊บเช็คดูเท่ากับ สิบ ไหม ทุกคนก็น่าจะต้องเขียนอะไรต่อครับ if ถูกต้องไหม เซลล์ที่เราเลือกอยู่แล้ว ผมใช้คำว่า active cell ได้ใช่ไหม active cell dot value มีค่าเท่ากับอะไรครับ ช่อง เอฟ หนึ่ง หรือเปล่า เอฟ หนึ่ง เมื่อกี้เรากำหนดตัวแปรเป็นตัว x ผมก็ใส่เข้าไปเป็นตัวแปร x ได้เลยทุกคนครับ หลังจากนั้นเราจะสั่งให้เขาทำอะไร ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้ว end if ก่อน เห็นไหมครับ ค่อยๆ ตั้งข้อสังเกต เอฟ แปด เอฟ แปด ดูก่อนทีละ step ก็ได้ทุกคนครับ แล้วหลังจากนั้นเราเข้ามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลในคอลัมน์ B ที่เราเลือกทีละช่องทีละช่องมีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง เราอยากได้อะไรทุกคนครับ เราอยากได้ Product ที่อยู่ซ้ายมือไปโชว์ที่ เอฟ สอง ใช่ไหม แสดงว่าอะไรครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เท่ากับตรงนี้ เราอยากได้อะไรไปโชว์ที่ เอฟ สอง นะครับ นี่ครับซ้ายมือตรงนี้มาโชว์ที่ เอฟ สอง ทุกคนเห็นความจริงก่อนที่จะเขียนโปรแกรมครับ และผมก็กลับไปที่ Visual Basic ครับ หลังจากนั้นผมจะเขียนอย่างไรดี ผมก็เขียนไปเลยครับทุกคนครับ range อะไรครับ range เอฟ สอง ใส่แบบนี้ไปเลยก็ได้ dot อะไรทุกคน dot value มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ นั่นแหละครับ เซลล์ที่เราเลือกและอยู่ซ้ายมือ หนึ่ง เซลล์ใช่ไหมเราก็น่าจะ active cell ถูกต้องไหมครับ active cell dot offset ใช่ไหมก็คือตำแหน่งเซลล์ที่เราเลือกซ้ายมือ หนึ่ง เซลล์เขาเรียกว่าอ้างอิงเซลล์ถูกต้องไหมครับ เราก็ offset ไปกี่ row ทุกคนครับศูนย์ row ลบหนึ่งถ้าลบก็คือว่าอ้างอิงไปทางซ้าย ถ้าบวกก็คืออ้างอิงไปทางขวา ทุกคนอย่าลืมนะครับ พื้นฐานครับ ต่อไปผมปิดวงเล็บ แล้วก็ dot อะไรครับ dot value ทุกคนครับ ผมว่าเพียงเท่านี้ก็น่าจะพอได้เรื่องแล้วใช่ไหมครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบรันดูสิหนึ่ง สอง สามปุ๊บอ่าเห็นไหม ตอนนี้พอรันปุ๊บมันก็เริ่มได้แล้วนะ ก็คืออะไรครับ ก็เอา product อะไรครับ E เห็นไหม เพราะเลข สิบ เท่ากับเลข สิบ แล้วก็เอา product E ไปแปะไว้ใน เอฟ สอง แต่ประเด็นตอนนี้ค่าสูงสุดมีกี่ product สอง product นั่นก็คือ A กับ E แล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับตรงนั้นครับ แสดงว่าเราก็ต้องคิดถึงใครต่อทุกคนครับ คิดถึงคนนี้อีกแล้วทุกคน ผมเขียนเข้าไปครับ if อะไรครับ range f อะไรครับทุกคน เอฟ สอง dot อะไรครับ dot value มีค่าเท่ากับค่าว่าง then เราต้องการอะไรทุกคนครับ เราต้องการเขียนแบบนั้นแหละ ที่เหลือก็คืออะไรครับ นอกเหนือจากนั้นก็คือไม่ว่าง ถ้าไม่ว่างนี่หมายถึงอะไร ทุกคนก็ลองจินตนาการดูก่อนครับ เราอยากได้ผลลัพธ์แบบไหนครับ แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ อ่ะดูใหม่อีกทีครับ อันนี้คือว่างใช่ไหมอ่ะต่อไป อันนี้คือไม่ว่างใช่ไหม ถ้าไม่ว่างก็คืออะไรครับ เอาค่าที่เราเก็บอยู่ใน เอฟ สอง ค่าเดิมนี่แหละ ไปเชื่อมด้วยอะไรครับ ค่าต่อต่อไปอย่างเช่นค่า e นี่คือประเด็นทุกคน แสดงว่าอะไรครับ ผมคลิกไปที่ Visual Basic แล้วผมก็น่าจะ Copy บรรทัดนี้มา แล้ว Ctrl C คลิกตรงนี้ Ctrl V แล้วที่เหลือผมขอขยายนิดนึงทุกคนครับหน้าจอครับ ทุกคนคิดว่าผมควรจะทำอย่างไรดีครับ นี่เลือกตรงนี้ Ctrl C แล้วคลิกตรงนี้แล้ว Ctrl V หลังจากนั้นก็เคาะ Space ใส่เครื่องหมายเชื่อม ampersand เชื่อมด้วยอะไรครับ เชื่อมด้วยสิ่งที่ผมสนใจก็คือคอมมาก่อนใช่ไหมเคาะวรรคอีกทีหนึ่ง double quote เคาะ space อีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่ ampersand เชื่อม and ครับ แล้วเคาะ space อีกที เพียงเท่านี้ทุกคนได้เรื่องแล้วครับ ลองไปทดสอบกันดูสิหนึ่ง สอง สาม run เห็นไหมครับทุกคนครับ ต่อไปถ้าเกิดว่าผมเลือกตรงนี้เป็นคำว่าอะไรครับ min แล้วผมกลับไปที่ Visual Basic แล้วลองรันดูครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมเลือกตรงนี้เป็น Max อีกครั้งหนึ่งทุกคนดูนะครับ ผมรันอีกทีหนึ่งได้เรื่องนะครับทุกคน และถ้าเกิดว่าตรงนี้ผมใส่เป็นเลขหนึ่งด้วยล่ะ และตรงนี้เป็นเลขหนึ่งด้วย ทุกคนคิดว่าถ้าผมเลือก min ตรงนี้ล่ะอ่าแต่รู้สึกว่าอะไรครับ มันยังไม่รัน auto ผมคลิกไปที่ไหนต่อนะ Visual Basic แล้วก็ต้องมารันแบบนี้ใช่ไหมแสดงว่าตอนนี้เราต้องการสั่งให้เขารันเมื่อไหร่ทุกคนครับ หลังจากนั้นครับ เราต้องการให้เขารันเมื่อตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงบน Worksheet นี้ แสดงว่าผมต้องไปที่ไหนทุกคน คลิกขวาที่ชีตหนึ่ง View Code แล้วก็ไปที่ไหนครับ นี่ครับ Worksheet Worksheet อะไรทุกคน ตรงนี้ครับ Worksheet นี่ครับ Change เลยครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็เอาตัวแปร target มาใช้เลยครับ ผมเลือกแล้ว copy Ctrl C ก็ได้ครับ แล้วใส่คำสั่ง if เพื่อเป็นการตรวจสอบครับ ตรวจสอบว่าอะไรครับ target address อ่า address ของเขานะครับว่ามีค่าไม่เท่ากับอะไรนะ ถ้าเกิดว่าไม่เท่ากับอะไรครับทุกคนครับ ที่เราเลือก drop down list ก็คือ อี หนึ่ง ใช่ไหมอ่าผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ Visual Basic อ่ะ e แล้วก็อะไรครับ dollar sign หนึ่ง ถูกต้องไหมหลังจากนั้นเราจะสั่งให้เขาอะไรครับ then exit sub อ่าเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ อี หนึ่ง ก็ไม่ต้องทำงานนะ อะไรแบบนี้ครับทุกคนครับ ต่อไป call ไปที่ไหนครับ ถ้าเกิดว่าเป็น อี หนึ่ง เราก็อ่านไปอย่างนี้ครับ call ไปที่โมดูลหนึ่งใช่ไหม dot อะไรทุกคน mymax ep หนึ่ง cross tab ทุกคนครับ เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราอยากให้เขากลับไปที่ อี หนึ่ง ใช่ไหมให้เขาเลือก อี หนึ่ง ด้วย เผื่อเราจะได้เลือกจาก อี หนึ่ง ตรงนี้ต่อไปได้เลยทุกคน นี่คือประเด็นการตั้งข้อสังเกต การนำไปปรับใช้ต่อทุกคนครับ หลังจากนั้นอันนี้ไม่ใช้ผมก็ลบไปเลยครับ ผมขอคลิกไปที่ อี หนึ่ง แล้วผมเลือกตรงนี้ครับ max เห็นไหมครับ นี่คืออะไรครับ min ทุกคน นี่คือประเด็นของ Max อย่างเซียน EP หนึ่ง ทุกคนลองเรียนรู้เรียนแบบปรับตัวปรับใช้ลองผิดลองถูกดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม